ลูกหนูอาจจะไม่ไม่ได้เป็นนางงามด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยเลยแบบเข้าไปอ่านแล้วเรายังรู้สึกแบบสะเทือนใจว่าทำไมแบบไม่มีใครเชียร์
อันไหน
โอ้ยน้ำตาคลอ
โยโยโย ใกล้แล้วนะคะ กับอีเวนต์ใหญ่เลยสำหรับชาว แอล จี บี ที คิว โดยเฉพาะกับการประกวด Miss International Queen หรือการตามหากระเทยที่สวยที่สุดในโลก โดยประเทศไทยนะคะ เคยได้รับมงเนี่ยมาแล้วถึง สี่ คนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนแรก พี่ปอยตีชดาค่ะในปี สองพันสี่ คนที่สองค่ะ นั่นคือพี่ฟิล์มค่ะเจ้าแม่ตำนานร้อยมีมของเรานะคะ ในปี สองพันเจ็ด และคนที่สามค่ะ พี่แซมมี่ ตัวแม่นางงามไปที่ไหนก็ต้องมง รวมถึงมาประกวดที่อินเตอร์ควีนนี้ก็มงในปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ และคนที่สี่ของประเทศเรานะคะ นั่นก็คือพี่โมจิรัชยาค่ะ มาแบบสาย fierce fashion ก็ฟาดมงนี้มาเหมือนกัน ในปี สองพันสิบหก และในปีนี้น้องกวางอริสรา ตัวแทนจากประเทศไทยนะคะ ในฐานะ มิสทิฟฟานี่ และรวมถึงเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางฟิโลเน่ด้วย จะเข้าร่วมประกวดนั้นในฐานะที่เป็นเจ้าของแบรนด์ฟิโลเน่และรวมถึงปีนี้นะคะฟิโลเน่เนี่ยตัดสินใจร่วมเข้าเป็นสปอนเซอร์หลักบนเวที Miss International Queen นั้นก็เลยอยากจะผลักดันน้องให้ไปถึงมงที่ห้าของประเทศไทยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่านัทจะ train เองนะ เพราะว่านัทไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้ นัทก็เลยเชิญคนที่เขาอะได้ริมรสสัมผัสที่แบบมงกุฎลงหัวมา train น้องกวาง นั่นก็คือพี่แซมมี่นั่นเองค่ะ และนั่นก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะคะ ที่บอกเลยว่านอนมงมาเลย แค่ชื่อเขามาเนี่ย เรียกได้ว่าเหมือนมงกุฎเนี่ยสร้างมาเพื่อเขา แต่เขากลับชวด ก็ต้องให้น้องเขามาเล่านะคะ ว่าคืนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงชวดมง แล้วเนี้ยเราจะได้มา train น้องกวางกันให้เต็มที่เลยนะคะ ดันน้องน่ะให้ได้มงที่ห้าของประเทศไทยให้ได้ อุ้ยสวยกันมาก สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครบองค์และกับรายการ ไหนเล่าสิ
ไหนเล่า
ต้องฝากรุ่นพี่มา train คลื่นลูกใหม่ด้วย
ได้เลย
แนะนำตัวกันก่อนนะคะ กับตัวแทนในการประกวดในปีนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ กวางอริสราการกา มิสทิฟฟานี่ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
เลิศ เอางี้เกริ่นดีกว่า พี่แซมมี่เนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นตัวแม่ในการประกวด ไปเวทีไหนต้องมงลงที่นั่น ตัวแม่ที่ว่าเนี่ยผ่านมาประมาณกี่เวที
โอ้จะบอกว่าถ้าต่อเวทีจากกรุงเทพกลับเชียงใหม่ได้ก็เดินกลับได้อย่างสบายเลย
เออ เล่าตำนานแซมมี่นอนมงหน่อยฮะ
เรียกเราเรียกได้ว่าเราอะกดดัน เพราะว่าค่ายเราอะเนาะค่ายแม่ชาติเมืองทองเขาก็จะมี
โอ้ยค่ายเดียวกัน
ค่ายเดียวกันค่ายเดียวกันกับน้อ่งโย
ใช
เออ
ค่ายเดียวกันพี่ปอยพี่โต้งคือเขาสร้างมาตรฐานไว้ค่อนข้างสูงอะแล้วคือความกดดันมาอยู่ที่เรา ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเป็นนางงามตัวเล็ก
ค่ะ
ซึ่งตัวเล็กอะมันจะเสียเปรียบพวกตัวสูงๆใช่ไหมคะ
อ่า
ก็จะแบบไม่ไม่สง่าเท่าอะไร
ใช
ไม่ชัดเว่ลาอยู่
อย่างเงี้ย
ไม่ช้าเวลาอยู่บนเวทีแบบเอ๊ะดูตัวเล็กไปตัวเตี้ยไปหรือเปล่า
บนเวที
แต่เราจะทำยังไงให้ความเล็กของเราอ่ะมันชายออกมา
อ่า
ให้กรรมการอ่ะอ่ะมองตัวเล็กใช่ไหมแต่ตัวเล็กอ่ะมันพี่หนูนะ
อ่า
เออ
อืม
เราก็จะมีเทคนิคเวลายืนเรียงกันกรรมการสิบคนสมมติเข้ารอบ
อ่ะสมมติเรียงเรียงกันอยู่อย่างนี้
เข้ารอบสิบคนปุ๊บเราจะต้องขยับข้างหน้าสองก้าวค่ะ ค่อยๆแต่ขยับยังไงให้ดูเหมือนไม่ขยับสังเกตปะ
อ่า ดูไม่น่าเกลียด
เราก็จะแบบ
คืออีกนิดอีกนิด เออ
ได้พวกตัวสูงก็จะขยับตามเราอีก
แล้วสุดท้ายนางงามอ่ะ ก็ยืนชิดขอบเวทีนี้เลย
ใช่ ใช่นัดรู้
เคยเคยปะ
ไปสุดป้าย
ไปสุดป้าย
จริง
แล้วกระเทยอ่ะคิดว่าขยับไปข้างหน้าจะได้เด่นจ้ะปรากฏว่าปะไฟเวทีงานวัดอ่ะ
ตกไป
มันจะเสยอย่างนี้ โหเหมือนเจ้าที่ยืนอยู่บนเวที แล้วตำนานในการเดินสายของพี่แซมมี่เนี่ย มันปังขนาดไหนคะ
เออสิบเวทีอ่ะเราต้องมงแน่ๆละเจ็ดถึงแปดเวที
เออ
ก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่ทำการบ้าน
ค่ะ
ไม่ว่าจะงานลอยกระทงสง
การงานวัดงานอะไรอ่ะเราจะทำการบ้านหมด วัดนี้เขามีเทศกาลประจำปีอะไรเขาตั้งตั้งแต่พศไหน มีมาแล้วกี่ปี
เพื่อที่เวลาแบบอ่ะเกิดคำถามคือเราต้องรู้
เออ เวลาตอบแล้วมันทัชใจกรรมการชาวบ้านตรงนั้น
ถ้าเวทีชาวบ้านก็ต้องมีกร
เออยุคยุคกลอน
ถูกต้องไหม
ปิดปิดจบด้วยก่อนเนาะ
เพราะจะมีเขาจะทันยุคกลอน
ปิดจบด้วยกรกับอกท่านนายกท่านผู้ว่า
มีมีคอนเซ็ปต์ในการตอบที่แบบว่าเรามี
อะไรอย่างเงี้ย
pattern ไว้ไหมคะ
ก็ยุคของซัมมี่ก็จะเป็นยุคของที่เริ่มมีภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวกับกรก็จะเป็น
เออเออเออ คือ ต้องบอกใครตอบเป็นสำนวนภาษาอังกฤษปุ๊บมันจะ
ดูฉลาด
ว้าวอย่างเงี้ยเออ
นะแต่ที่จริงไม่ใช่หรอกท่องมา
<laughs> ไหนมีประโยคเด็ดประจำตัวว่าอะไรคะ
ก็แบบปิดท้ายแบบ being a good people is excellent การเป็นคนดีคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแต่ก่อนการจะเกิดการเป็นคนดีคือเราต้องมีสติก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ว้า
เออ
ว เลิศอ่ะ
เลิศนะ
นัดมีป่ะ
ก็เป็นแบบ
อะไรนะ
นัดมีไหม
ระฆังดี
ไม่ต้องตีกันี
ไม่ต ก็ไม่ดังสิคะ ขอแวะมาที่น้องโยชิบ้าง
ค่ะ
แล้วอย่างโยชิเนี่ยที่สวยจนเขาบอกว่า role model ของกระเทยตอนนี้ต้องเป็นโยชิ ถามจริงๆมีประสบการณ์ในการประกวดมากี่เวที
จะว่าน้อยค่ะประมาณห้าเพราะว่าประกวดทีนึงก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตลอดหนูก็อาจจะไม่ใช่สายแบบนางงามเดินสายด้วย
เฮ้ย อ่า
ขนาดนั้นเพราะว่าตอนเด็กๆก็คือผอมมากแบบผอมแบบติดกระดูกเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสู้คนอื่นเขาไม่ได้ก็เลยอ่ะไม่ใช่ทางของเราก็เลยประกวดบ้างค่ะประปรายแต่ไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ เออ ค่ะ เออ แล้วยุคนั้นน้องโยมีเวลาไปเดินสายเนี่ยมีกลอนหรือมีคำประจำตัวไหม
ไม่เคยเข้าถึงรอบตอบคำถามคือเข้าถึงรอบตอบคำถามน้อยมาก
โอ้โห
หน้าขนาดเนี้ยทำไมไม่
ตุ๊บรอบแรกเข้ารอบลุกอ่ะเคยได้แค่มงเดียวฟันก็ไม่สวยยิ้มก็ไม่เป็นแล้วต้องจิกกรรมการแล้วเราก็จิกไม่เป็นนึกออกปะเราจิกบางทีทำหน้าจิกจนกรรมการกลัวก็มี
เออ ไหนอันไหนโยชิลองมองกล้องเป็นกรรมการสิคะลองจิก
จำได้เลยสมัยก่อนว่าจิกเข้าไปเนาะเราก็ดูแบบอุ้ยง่ายพอเราทำบ้างก็
เนี่ย
อย่างเงี้ยพี่เลี้ยงก็ถ่ายมาให้ดูอุ้ยยิ้มอย่างนั้นมาได้ยังไงวะคือมันน่ากลัวจริงๆแล้วเออรู้แล้วแหละทำไมตกรอบก็รู้สึกว่านางงามเดินสายไม่เหมาะกับเรา
อ่าแต่ว่าพอมาทิฟาปุ๊บปีนั้นคือนอนเลย
ก็ไม่นอนนะโดนแบบปัดตุบเลยแบบโอ๊ยอยู่หลังท้ายแล้วเราก็รู้ตัวนะว่าเออไม่มีทักษะตรงนั้นเราแบบขายครีมอะแม่แล้วซึ่งตรงเนี้ยมันใช้ในชีวิตแบบนางงามไม่ได้
อ่า เออ
ต้องปรับเยอะมีแบบอย่างแรกก็คือตัวเล็กใช่ไหมก็เข้าฟิตเนสกินเวย์ด้วยเพราะว่า
นี่
ไม่มีเนื้อให้มีเนื้อ
คือใช่ให้มีเนื้อหนังแล้วก็กินไข่ต้มบางทีกินอ่ะกินจนร้องไห้
อะ
โอ้ทำไมกูต้องมากินอะไรอย่างนี้อ่ะ
แล้วอย่างพี่กวางเนี้ยเคยร้องไห้เกี่ยวกับการประกวดบ้างไหม
มีค่ะพี่นัทบ่อยด้วยเพราะด้วยความที่ตอนเด็กหนูเป็นคนที่ป้อมป้อมเปิดเปิดอ่ะพี่นัทเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดเวลาตอบคำถามของหนูมันก็จะเป็นสคริปต์เหมือนที่รุ่นพี่ก็บอกเป็นการท่องจำมา
อืม
และในเมื่อท่องจำถ้าเราจำไม่เป๊ะอะมันจะมีถ้าผิดตัวหนึ่งอะมันจะผิดไปทั้ง pattern เลยใช่
มันจะ blank เลย เออ อันไหนลองจำลองซิวันนั้นเราตอบอะไรที่พลาด
Aura Rich จำได้เลยที่จังหวัดขอนแก่น
อืม
จังหวัดที่เราไล่ไปตัว A ย่อมาจากอันนี้ตัว R ย่อมาจากอันนี้พอถึงตัวแบบตัว A อีกตัวหนึ่งแล้วเราแบบเฮ้อขอบคุณค่ะไปเลยแล้วหนูก็เดินลงเลยตัดลงไปเลยแต่โชคดีที่วันนั้นเขายังให้เราที่สาม
ตัดไปเลย อ่า
แต่ประกวดเสร็จหนูก็ร้องไห้เลยไม่เอาอะไรแล้ว
อย่างน้องกวางเนี่ยผ่านมากี่เวทีกว่าจะมาจบที่ทิฟฟานี่
ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อยมากค่ะแบบว่าเอาพอดีพอดีแล้วกันใช่ประมาณยี่สิบค่ะประมาณประมาณใช่
ประมาณ โอ้ แต่ส่วนใหญ่ไปมงไหม
ส่วนใหญ่จะมงค่ะ
เออ เลิศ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 แล้วใกล้เราจะประกวดวันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนค่ะ
พี่ไปเป็นกรรมการด้วยนะ
จริงเหรอคะ
แต่แต่ว่าวันนี้เราในเราเจอกันในฐานะ เจ้าของแบรนด์ที่สนับสนุนน้อง เพราะน้องเป็นพรีเซนเตอร์ แต่วันที่เป็นวัน final เนี่ย ไม่มีคะแนนพิศวาสนะคะ
โอ้ยสักนิดหนึ่งก็ไม่มีเหรอคะ
ทำ ทำดีก็ให้สิบทำไม่ดีก็ตามนั้น มันมันเส้นกันไม่ได้หรอก เพราะว่าคนดูอ่ะก็เห็นว่าคนเนี้ยจะมงไม่มงคนนี้ดีหรือพลาด ทุกคนเห็นตรงกันอยู่แล้วอืม
มันวัดกันหน้างานเลย
เนาะไหนๆก็จะประกวดเวที Miss International Queen แล้วก็ต้องให้พี่ๆเล่าย้อนไปว่าในปีนั้นของเราอ่ะมันเป็นยังไงมั่ง
ปีนั้นต้องบอกว่าตัวเก่งก็คือเลบานอน ผิวสีเดินชุดว่ายน้ำสับมาก
อ่ะ ค่ะ
แล้วเราอ่ะผอมเหมือนกัน เป็นนางงามตัวเล็กโพกไม่มี
เออ
เราก็
เราก็เลยไปฉีดโพก
อาศัยแบบ
ปักหลังเวทีเลย
จริงไหม
เราก็เลยปักหลังเวทีเลยไม่ใช่
ฮะ
ปักแล้วดันยาหลังเวทีเลย
พอมันประกวดจริงปุ๊บ โอ้โห มา ฟิลิปปินส์ก็ฟิลิปปินส์ เลบานอนก็เลบานอนจ้ะไทยแลนด์อัดเป็นนาฬิกาทรายอย่างนี้เลย
คือไทยแลนด์มีโพกละเออ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็แบบ แต่จะ relax กว่าทิฟานะ เพราะว่าเราไม่กดดันกระเทยเมืองนอกคือเขาแบบ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยคือเขาแบบ
friendly
friendly เขาจะไม่มาเบียดแบบซุบซิบซุบซิบอะไรอย่างนี้ ต่อให้เขาซุบซิบเราก็ฟังเขาไม่รู้เรื่อง
อ๋อเราก็เลยไม่รู้ว่าเขานินทาเราเออ
เราเลยไม่รู้เขานินทาเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เครียด แต่ก็ทำการบ้านหนักมาก ดูเรื่องของเศรษฐศาสตร์ เรื่องของภาษา
ฟังไว้เลยลูกกวาง
ได้ค่ะ
เออ
แล้วก็เรื่องของสงคราม เราทำการบ้านมาเยอะมาก
ฮะ
แต่คำถามดันมาขอพรได้หนึ่งข้อ
ยังจำได้ไหมคะ
คำถามยังจำได้ค่ะ ถ้าเกิดขอพรได้หนึ่งข้อ คุณจะขอพรอะไร แล้วช่วงนั้นอะเราเป็นคนที่ดูแบบ Miss Congeniality Sandra Bullock เล่นถูกปะอ่า
อ่า อ่าอ่าอ่าหนัง
มันก็จะมีแบบว่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับสายลับปลอมตัวไปเป็นนางงาม ยู เอส เอ แล้วเราก็จำคำถามนั้นได้คือ ฉันต้องการความสงบสุขและเสรีภาพ
ถ้าเกิดซัมมี่สามารถขอพรได้นะคะ
เรา
อยากจะขอให้โลกนี้มีแต่สันติสุขและความสามัคคี เพราะว่าถ้าเรามีสันติสุขและความสามัคคี ทุกคนภายในโลกก็จะอยู่รวมกันได้อย่างสันติสุข ไม่ว่าเหตุผลใดก็แล้วแต่ อย่างเช่นเราเกิดเป็นสาวประเภทสองเราสามารถอยู่ในสังคมได้ ถึงแม้เราจะเกิดเป็นเพศไหนยังไงก็แล้วแต่เราสามารถที่จะอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วน้องซัมมี่ภูมิใจค่ะที่เกิดมาค่ะ Beautiful not only body, you have to be beautiful in your heart, in your mind, and most important, if you're nice people. Thank you.
เราก็เอาคำตอบเนี้ยมาตอบ
อ๋อ
ที่แน่ ๆ เลย มั่นใจ ตอบจากความฉะฉานความมั่นใจสีหน้าแววตาเราต้องไม่กังวล
อืม
โฟกัสจ้องไปเลยที่กรรมการจ้องไปที่คนดูคำตอบเราต้องมาจากใจ
ค่ะ
มันๆไปเลยเชิด
เออแล้วพอวินาทีที่ชื่อประกาศเป็นไทยแลนด์เนี้ย
ๆกรีดเพราะว่าเป็นนางโศกนางเอยมาโดยตลอด กรีดจริงๆ เพราะว่าแบบมันสุดแล้วอะนัทคือแบบความพยายามมันไม่เคยทำลายใครจริงๆคำเนี้ย
เออ
บอกเลย
แล้วงี้พี่ซัมมี่เวลาแบบดูการประกวดหรือวันนี้มา train น้องๆต้องใส่ชุดนางงามใส่มงกุฎเนี้ยคิดถึงไหม
คิดถึงมากบอกเลยว่า เชื่อไหมบางคืนน่ะนิสาพี่ยังฝันเลยว่าตัวเองอะประกวด จริงๆเคยเป็นไหม
<laughs> คือชอบเป็นนางงามจริงๆพี่ซัมมี่คงชอบเป็นนางงามสุดๆเออ
เป็นไหม เคยฝันไหมแบบฝันนะว่าแบบอ้าวฉันมาเดินสายประกวดอ้าวฉันมาประกวดทำไมฉันได้มงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> แต่ตัดมาที่น้องโยบ้าง
ค่ะพี่นัท
เขาบอกว่าหนูเนี่ยต้องเป็นคนที่ได้มงคนที่ห้าของประเทศ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมหนูถึงไม่ใช่คนที่ห้าของประเทศ
คือเขาโยนมาแล้วนะมงอ่ะแต่หนูแบบปุ๊บหลบทันมงกระเด็นไปนู่นใส่หัวเวียดนาม
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าคืนนั้นมันเป็นยังไง
คือหนูจะบอกว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นข้อคิดแล้วก็ข้อข้อเตือนใจน้องกวางด้วยละกันนะคะหนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบเสพในโซเชียลมากแล้วสมัยนั้นนะหนูโดนมาตั้งแต่อ่าทิฟฟานี่แล้วแล้วเป็นคนที่แบบจิตใจไม่แข็งแกร่งพอจนทำให้หนูอ่ะไม่อยากได้มง
ค่ะ อืม
Miss International Queen
ฮะ
คือด้วยความที่ไทยอ่ะเพิ่งได้ไปใช่ไหมคะแล้วแบบ
พี่โมจิเพิ่งได้ไป
พี่โมจิพี่โมจิได้ไปซึ่งเป็นปีก่อนหน้าหนูแล้วหนูก็จะชอบไปอ่านคอมเมนต์เราเชื่อไหมว่าน้อยมากที่เขาจะเขียนชื่อไทยอ่ะคือไม่มีใครเชียร์หนูเลยลุคหนูอาจจะไม่ไม่ได้เป็นนางงามด้วยอะไรเงี้ยเลยเลยแบบเข้าไปอ่านแล้วเรายังรู้สึกแบบสะเทือนใจว่าทำไมแบบไม่มีใครเชียร์
อันไหนเอา
อุ้ยน้ำตา
โย
แต่จะ
คลอแล้วอ่ะ
โยโยแชร์
ไม่อยากร้องมันผ่านมานาน ลองได้เลย
ลองได้ลองได้
ไม่อยากจะไม่สวย
เนี่ย
คือนางอัดอั้น
ลอง
มันแค่เป็นความรู้สึกผิดตอนก่อน แต่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าพอเราโตขึ้นอ่ะเราอยากจะกลับไปแก้ไข แก้ไม่ได้แล้ว
อยากกลับไปประกวดอีกรอบ แสดงว่าคอมเมนต์เนี่ยมันส่งผลกับจิตใจน้องโยหนักมาก
คือแบบ ตอนนั้นหนูเด็กด้วยอะค่ะ ประมาณแบบยี่สิบกำลังใจมันสำคัญจริงๆ แล้วก็แบบเหมือนถ้าสมมติว่าอยากจะบอกว่าน้องอะเข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่อะพยายามอย่ามาเก็บอะเหมือนเหมือนพี่มันผ่านมาหลายปีแล้วพี่ก็ยังอยากจะกลับไปแก้ไขแบบทำไมเราไม่แบบทำให้เต็มที่มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงต้องกลัวคนด่าแล้วเราได้มงเราผิดตรงไหนถ้าเราทำเต็มที่แล้วแล้วหนูกลัวแค่ว่าแล้วถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราได้มงขึ้นมาเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงอะในเมื่อทิฟฟานี่เราเราโดนด่าเลยขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืม
อืม
อืม โทษนะ ร้องไห้เหมือนใน เอ็ม วี สวยมาก คือ
ร้องไห้ยังสุด
จริงๆบทต้องเอ็นดู แต่มองหน้าน้องโยแล้วมันแบบ โห มันสวยจังเลยอะ อยากจะให้พี่เบียวเทรนเรื่องอะไรหรือกังวลเรื่องอะไรบ้างลูก
หลักๆเลยคือการพูดของหนูอะหนูเป็นคนที่เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาอยู่บนเวทีนางงามทุกคนต้องเข้าใจหนูเชื่อว่าใจมันสั่นมันเหมือนจะหลุดออกมาแล้ว
มันจะตื่นเต้นนะ
แล้วปากเรามันไม่พูดในสิ่งที่เราคิด มันก็เลยกลายเป็นว่าคำที่เราเตรียมที่จะเรียบเรียงออกมาให้มันสวยอะมันผิดไปหมดเลย
เข้าใจค่ะว่าพี่ช็อตไมค์มาแล้วบนเวที
นัทยังจำได้นะคะ ในวันหนึ่งในความทรงจำยังคงชัดเจน
<laughs> ต้องฝากพี่แซมมี่เลยเรื่องนี้ ในการเรียบเรียงคำในการตอบคำถาม
บอกก่อนเลยนะ กว่าแม่จะมาอย่างเงี้ยแม่ก็อ๋องมาเหมือนกัน
<laughs>
บางเวทีก็เออเหมือนกันนิสา
อ๋อ
อาจจะด้วยที่ว่าเรามีประสบการณ์แบบเดินสายประกวดมาเยอะเลยทำให้เราไม่ค่อยตื่นเต้นเวลาจับไมค์
ค่ะ
แต่เชื่อสิอยู่บนเวทีทิฟฟานี่อ่ะใครก็ต้องตื่นเต้นอินเตอร์ควีนยิ่งตื่นเต้นง่ายๆเลยนะ
อ๋อ
ถ้าเขาถามมา yes หรือ no ตอบ yes หรือ no เราค่อยอธิบายต่อ สมมติว่าคุณชอบสีขาวหรือสีดำเพราะอะไร ห้ามบอกว่าฉันชอบทั้งสองสีเลยไม่ได้ ต้องตอบเลือกขาวหรือดำ แล้วค่อยขยายความว่าทำไมถึงชอบสีขาวหรือสีดำ แล้วสีขาวหรือสีดำเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิตเรายังไง จบปิดให้สวย
เออ
แค่นั้นจริงๆ
อุ้ยเลิศอ่ะ
จริงๆเป็นทริคง่ายๆที่
แล้วแม่ก็ไม่มาเทรนให้หนู
ว้า
ป่านนี้ได้มงมาละ
แล้วอย่างพี่โยมีเคล็ดลับยังไงบ้างอ่ะกระบวนการของตัวเองอะ
คือหนูอะมีความรู้สึกว่าถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้อะเราคือทำไม่ได้เลย
อืม
อย่างเช่นตัวหนูอะกลัวการตอบคำถามมาก คืออยู่บนเวทีอยู่ข้างล่าง หรือว่าต่อหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยที่เราถนัด เราจะตอบได้ แต่ถ้าอยู่บนเวทีปุ๊บ เราจะตั้งมาตรฐานตัวเองเลยว่าทำไม่ได้อะกลัว แม่หนูกลัวการตอบคำถามแม่หนูอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทำให้เรา
มันทำให้เราแบบสั่งเองเหมือนแบบกฎของแรงดึงดูดอะแม่เข้าใจ
กลัวจริง
หนูก็จะบอกว่ากลัว
ปะทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้มันทำไม่ได้ ก็คือทำไม่ได้จริงๆ
ๆเออ
สุดท้ายแล้วหนูคิดว่าถ้าเราปรับทัศนคติว่าเราทำได้อะเราก็จะทำได้จริงๆ
เอาใหม่พูดเลยเราทำได้เราทำได้
ฉันทำได้
เออ หวังว่าคำแนะนำในเรื่องการตอบคำถามจะทำให้น้องกวางแบบปังขึ้น
ได้ค่ะ ปังขึ้นแน่นอนค่ะ ปังมากพี่นัท
<laughs> ก็ต้องยอมรับว่าการประกวดนางงามคือการขายความสวยภายนอกก่อนด้วยเนาะหนูเตรียมตัวยังไงมั่ง
ถ้าหลักๆก็มีทานวิตามินอาหารเสริมค่ะก็จะเป็นฟิโรเน่ของเราค่ะ
เออ
แล้วช่วงช่วงนี้คือเราต้องการผิวที่มันจะเปล่งปลั่งออร่านิดนึงเราก็ต้องให้ตัวช่วยตัวนี้เป็นเสริมฮอร์โมนจากด้านในสู่ภายนอกค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมหนูถึงเลือกเป็นฟิโลเน่พลัส
ถ้าให้อธิบายวันนี้อธิบายไม่หมดแน่นอนพี่นัท เพราะว่าแบบว่า
<laughs>
สรรพคุณแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเยอะเหลือเกินคือด้วยความที่หนูเป็นคนกินจริงๆ
อืม
กินมาตั้งแต่ก่อนที่หนูจะประกวดที่ฟ้าแล้วด้วย หนูรู้สึกว่าผิวของเรามันลื่นขึ้น
อ๋อ
แล้วมันทำให้เราดูมีน้ำมีนวลขึ้น แล้วช่วงเนี้ยในโซเชียลก็กระหน่ำหนักมากว่าหนูผอมไป หนูก็เลยต้องแบบว่ากลับมาเช็คจริงๆจังๆแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ขาดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เลิศแล้วพี่พี่ล่ะคะยังไงมั่งโยหยุดร้องไห้ก่อนโยหยุดร้องไห้ก่อน
หนูยังสวยอยู่ไหม
สวย
โอเค
อันไหนลองสิสวยมากสวยที่สุดเฉยๆสวยมากไหนอะแล้วพี่โยกับพี่จามี่มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองไงมั่ง
นอนค่ะ ดื่มน้ำ อันนี้ต้องกินด้วยเหรอ
โอเค
ไม่เราเล่ก็คือกินฟิโลเน่พลัสนะคะ
อ่า
อย่างที่บอกว่าพลัสที่มาก็คือมีตังกุยแล้วก็แบแปะกล้วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็นอนหลับพักผ่อนสบาย หลับเต็มที่
อ่า
หลับลึกนะคะ ตื่นขึ้นมาสมองจะได้ fresh
อ่า
เพราะว่าการนอนก็เป็นเรื่องสำคัญมาก
สำคัญ ในฐานะที่เป็นตัวแม่ของเรานะคะแซมมี่ลองมาหมดแล้วค่ะฟิโลเน่พลัสคือตัวเลือกหนึ่ง number one เท่านั้นที่แซมมี่เลือกนะตอนนี้ฟิโลเน่พลัสละมุนแน่ค่ะ
เลิศ ส่งกำลังใจให้น้องกวางด้วยนะคะ กับสาวไทยที่จะเป็นตัวแทนไปประกวดกับเวที Miss International Queen สองพันยี่สิบสาม นี้
ก็อยากขอบคุณพี่แซมมี่แล้วก็พี่โยนะที่แบบ ช่วย support น้องสาวคนนี้คือ เราก็ได้มาทัดได้รับทัศนคติจากพี่ๆที่แบบว่ามันเป็นเชิงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเมื่อเราได้คุยกับผู้ใหญ่ทุกครั้งอ่ะหนูชอบตรงนี้ตรงที่ว่าเขาสามารถสอนและบอกเส้นทางให้กับเราไปสู่อนาคตได้ขอบคุณจริงๆค่ะ
เลยอุ๊ยดีใจอ่ะรู้สึกว่าดีใจอ่ะ ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ยังไงถ้าใครชอบเทปนี้กับรายการไหนเล่าซีฝากกดไลค์กดแชร์ลาไปแล้วกับรายการไหนเล่าซี อุ้ยเราชุดเราสวยกันมาก ก็ต้องขอบคุณทางห้องเสื้อวันชายด้วยนะคะ ใครที่บอกกำลังมองหาชุดราตรีสวยๆ จะใส่ออกงานใส่ไปประกวดก็ห้องเสื้อวันชายเนาะแต่ไหนๆเจอพี่แซมแล้วขอเมาถึงอดีตนิดนึง
ค่ะ
ฉันเคยร้องไห้กับพี่แซมด้วยนะ
อุ๊ย
ร้องแบบเป็นบ้าเป็นบอเลยอะค่ะ ตอนสมัยไปประกวดทิฟฟ้า
สมัยประกวดที่ฟ้าก็คือนางก็คือนอนมงมาเหมือนกันยังไงก็ต้องมีนางอะจับมืออ่านี่พูดเลย
อืม เออ แต่ว่าความทรงจำยังคงชัดเจนว่ากูตู้ <laughs> แล้วก็เศร้ามาก
แล้วพอ คือแบบเรารู้เลยว่าแบบน้องอะคาดหวังมากแล้วก็ถ้าไม่มี Nisamanee วันนั้นอาจจะไม่มี Nisamanee วันนี้ก็ได้
ก็จริง
พูดเลยใช
เนาะโอ้ขอบคุณพี่แซมมี่ด้วยวันนั้นขอบคุณมาก
่